ไปเล่นเกมค่ะ เขาเรียกว่าเกมตู้
เกมตู้
เกมตู้แบบ
พวกกี้ตุ๊กตาใช่ไหม
คีบตุ๊กตาชูดบาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เต๋อก็ไปกับเขาด้วย
ไปไปค่ะ
ไปครับ
เขาไปอวดว่าเขาเล่นเกมเก่งแค่ไหน
นี่นี่ไงเขาเป็นผู้ชายขี้อวดใช่ไหมเขาเป็นผู้ชายขี้อวดคือยังไงเขาเขาเขาจะโชว์ skill อะไรฮะ skill อะไรฮะ
คิวบาสค่ะ เขาเป็นนักบาสอย่างเงี้ย
อ๋อคุณเป็นนักบาสคุณก็เลยพยายามจะโชว์น้องด้วยการแบบเล่นเกมชุดบาสว่าผมเล่นได้
ใช่ครับ โหแล้วแต้มแบบพุ่งเลยเกมแรกนี่นี่แล้วผมก็เล่น
นี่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 
ผมก็เล่นโชว์อีกอันนึงปุ๊บ
โอ้โห เปิดใหญ่เลย
ก็ไม่มีใครมาดูแล้ว ผมก็เล่นอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ณิชาแล้วอะอะไรอะไรที่เรารู้สึกได้ว่าเริ่มอวดแล้วเริ่มอวดแล้วเริ่มจะโชว์แล้ว
เขาจะอวดตั้งแต่เขา พูดแล้วอะค่ะแบบตั้งแต่เดินเข้าไปแล้วว่านี่นี่เล่นเกมบาสพี่ชอบเล่นโหแบบพี่พี่ว่าพี่ชูดแม่นมากเลยอะไรเงี้ยคือมันไม่ยังไม่ทันต้องทำอะค่ะเขาก็เขาก็อวดได้เลย
จริงเหรอจริงเหรอ
คือจริงๆจะใช้คำว่าอวดก็ไม่ถูกครับเพราะมันเป็นเป็นแฟกต์
ว้าวว้าว
มันเป็นมันเป็นข้อเท็จจริงครับ
มันไส้เหลือเกิน
ไม่แต่ว่าดีค่ะ อะไรที่คนเถียงเราไม่ได้แล้ว แล้วมันเป็นแฟกต์ว่าเก่งจริงอะก็เอาให้สุดเลย
เออ เออฉีดยาฉีดยา
แบบไปไปให้สุด
ผมผมไม่ได้รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่น้อง
ฉีดยา
เอาเหรอ ไปให้สุด
ตรงกันข้ามด้วยซ้ำผมรู้สึกแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยซ้ำ